Turn to page three hundred ninety-four.
สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับช่อง Kai Toyota ครับ วันนี้ไก่ก็มีรถดีๆ น่าใช้นำเสนอเช่นเคย พบกับรุ่นนี้เลยครับ เป็น Yaris Hatchback ห้า ประตูรุ่นพรีเมียมครับ ราคาประจำรุ่นอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท แต่รุ่นนี้เป็นสีพิเศษนะฮะ เพิ่มราคาอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็นราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ โปรพิเศษสำหรับช่วงนี้เลยนะครับ ย้ำสำหรับช่วงนี้นะฮะ คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ รับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ และมีอีกหนึ่งโปรนะฮะ ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ
เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กว่าบาท
และผ่อนเพียง
แปดพัน กว่าบาท
สนใจโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือฟังไม่ทันแคปรูปแคมเปญด้านบนนี้ไว้ได้เลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ารถรุ่นนี้น่าขับแค่ไหนกับสเปครถแบบนี้ เราไปดูกันเลยครับ เริ่มจากนี้เลยครับ ไฟหน้าครับ ไฟหน้าของรุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่น แอล อี ดี นะครับ ให้ความสว่างที่ชัดเจนนะครับลำแสงไม่กระจายตัวนะฮะ มาพร้อมกับนี่เลยครับ ไฟ Daytime Running Light สีขาวแบบนี้นะฮะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะฮะ เพื่อนร่วมทางจะได้เห็นแล้วว่ารถเราอ่ะขับเคลื่อนอยู่นั่นเอง ไฟเลี้ยวสีเหลืองนะฮะ ไฟเลี้ยวจะมีทั้งหมด หก จุดนะครับ ด้านหน้า สอง จุด ด้านข้าง สอง จุด และด้านหลังอีก สอง จุดนะฮะ มาพร้อมกับนี่เลย กันชนหน้าสีดำเงานั่นเองนะครับ แถบโครเมียมแบบนี้นะฮะ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับกล้องมองหน้า หรือที่เราเรียกว่าระบบ View Monitor กล้องมองรอบคันนั่นเอง จะทำงานร่วมกับกล้องทั้งหมด สี่ ตัว ด้านหน้า หนึ่ง ด้านข้าง สอง และด้านหลังอีก หนึ่ง นะครับ แสดงผลเป็นภาพบนหน้าจอตรงกลางแบบในรูปนี้นะฮะ ทำให้ขับขี่เนี่ยง่ายและปลอดภัยมากขึ้นนะฮะ โลโก้ Toyota ที่เป็นโลโก้เคลือบแก้วแบบนี้นะครับ จะมีเรดาร์ฝังอยู่ด้านในกันชนนะครับ คือตัวนี้จะเป็นเรดาร์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการชน เพื่อลดความเสียหายในการชนนั่นเองนะฮะ และคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ให้ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ แกบอกบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ไปกันเลยครับ ด้านข้างรถรุ่นนี้นะฮะ ล้อแม็กนะครับ จะเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดเงาสองสีแบบนี้นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบห้า นิ้วนะฮะ ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ รุ่นนี้จะเป็นดันลอปนะครับ แต่ไก่ก็จะบอกอธิบายเหมือนทุกคลิปนะฮะ คือยางแต่ละรุ่นแต่ละล็อตของรถแต่ละรุ่นนะครับ จะไม่เหมือนกันแล้วแต่ล็อตที่เขาประมูลได้นะครับ อาจจะเป็นบิตโตนนะฮะ อาจจะเป็นโยโกฮาม่านะครับ แล้วแต่ล็อตไปนะครับ ระบบเบรกด้านหน้านะครับ จะเป็นดิสเบรกนะฮะ ด้านหลังยังเป็นดรัมเบรกอยู่นะครับ มี เอ บี เอส มี เอ บี ดี แล้วนะครับระบบนิรภัยค่อนข้างจะครบครันนะครับ กระจกมองข้างจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ สีดำเงานะครับ ด้านล่างก็จะมีนี่กล้องมองรอบคันนะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ และที่กระจกมองข้างนะครับ จะมีเรื่องพายอีกระบบหนึ่งที่ชื่อว่า บี เอส เอ็ม หรือ Blind Spot Monitor นะครับ คือจะมีเรดาร์อยู่ที่มุมกันชนด้านหลัง คอยตรวจจับรถที่ขับอยู่ข้างๆเรานะฮะ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับ ไฟจะโชว์ที่มุมกระจกนะฮะ มองข้างนะครับ เป็นรูปไฟแบบนี้นะครับ เมื่อไฟขึ้นแบบนี้แปลว่ามีรถอยู่ด้านข้างนะฮะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับ มีรถอยู่แน่นอนนะครับ สังเกตหารถให้เจอแล้วค่อยเปลี่ยนเลนนะครับ นี่มือเปิดนะฮะ คือมือเปิดตัวนี้นะครับ จะเป็นมือเปิดแบบ smart นะฮะ สามารถกดปุ่มตัวนี้ล็อกรถหรือปลดล็อกรถก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไขกุญแจหรือไม่ต้องกดกุญแจนะฮะ หลังคาจะเป็นหลังคาสีดำนะครับ มาพร้อมกับครีบฉลามนะฮะ สีดำนะฮะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะฮะ เรามาชมด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะฮะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะฮะ ไฟเบรกแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวสีเหลืองแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะฮะ จะเป็นกันชนท้ายนะครับ สีดำด้าน มาพร้อมกับลายนี่เลย ลาย Kevlar จากโรงงานเลยนะฮะ ไฟตัดหมอกหลังนะครับ มีหนึ่งคู่นะครับ ด้านบนที่เห็นนี่นะฮะ จะเป็นกล้องมองหลัง ทำงานร่วมกับกล้องมองรอบคันนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับนี่เลย สปอยเลอร์ สีดำแบบนี้ ทำให้รถดูสปอร์ตนะฮะ และโฉบเฉี่ยว รับกับหลังคาดำและครีบฉลามด้านบนนั่นเองนะฮะ อ่า เปิดท้ายมาก็จะเห็นว่าภายห้องสัมภาระด้านหลังนี่คือกว้างมากนะครับ และมีที่ปิดบังสายตาและที่วางของมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ วิธีปิดก็คือดึงลงมานะฮะ ปล่อยไปได้เลยนะครับ นี่ ปิดเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไก่พาไปชมด้านในรถกันต่อนะครับ ไปกันเลยฮะ ไก่พาชมด้านในรถกันต่อนะครับ ด้านในรถของรถรุ่นนี้นะฮะ ภายในก็จะเป็นสีดำเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตนะฮะ และเหมาะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานนักศึกษานะครับ ชอบการเดินทางในเมืองนะฮะ รถกระทัดรัดและเล็กนะฮะ ขับง่ายมากนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ควบคุมได้ทางหน้าจอ ที เอฟ ที และเครื่องเสียงนะฮะ ที่เป็นควบคุมที่พวงมาลัยนี้ได้เลยนะฮะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่นะครับ ทำให้การขับขี่ปลอดภัยนั่นเองนะฮะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะฮะ Android Auto หรือ Apple CarPlay ได้เลยนะฮะ แอร์เป็น แอร์ Auto นะครับ สามารถตั้งอุณหภูมิได้นะฮะ หรือจะเป็นแบบปรับพัดลมเองก็ได้นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบรกเป็นเบรกมือแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ กระจกมองหลังจะเป็นกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ คือเวลามีไฟสูงส่องมาจากด้านหลังนะฮะ กระจกจะทำการปรับลดแสงเองนะฮะ ไม่สะท้อนตาผู้ขับขี่นะครับ และภายในรถก็จะดูกว้างขวาง น่านั่งนะฮะ โดยสารสบายๆแบบนี้เลยฮะ เบาะหลังก็จะเป็นเบาะหลังแบบสามารถพับแยกได้สองส่วนนะฮะ สี่สิบ หกสิบ นะครับ เป็นสีดำเบาะหนังเหมือนกันนะครับ ภายในรถก็จะดูกว้างขวางน่าขับแบบนี้นะครับ รถรุ่นนี้น่าขับมากครับ Yaris Hatchback ห้าประตู รุ่นพรีเมียมครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่เราพาชมไปนะครับ ถ้าสนใจรถรุ่นนี้นะฮะโทรหาไก่ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ กับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือใช้เงินออกรถเพียงน้อย
เพียง สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ
สนใจโทรหาเราได้เลยนะครับ และที่สำคัญเราฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไก่และทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Turn to page three hundred ninety-four.